สวัสดีทุกคนเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Monster Harvest นะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันใน part ที่ 2 ของ demo เกมนะครับซึ่งใน part นี้นะครับเรามาย้อนความกันนิดนึงนะครับใน part ที่แล้วเราได้เพาะปลูกไอ้เจ้า Planimals เรียบร้อยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราเอาไปดูกันว่ามันเจริญเติบโตแล้วหรือยังนะครับไปดูกันเลยออกมาบ้านแล้วเฮ้ยฝนตกด้วยนะครับ ดูหน่อยสิโอ้ยตอนนี้ออกมาใบ3แฉกแล้วนะวันแรกที่เราเพาะปลูกเนี่ยมีแต่ตอต้นกล้านะครับแล้วก็มีใบ1แฉก2แฉกวันนี้3แฉก ไม่ต้องรดน้ำด้วยนะครับสบายเลยทีเดียว <laughs> สบายตัวเลยอะไรครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะเดินเข้าเมืองนะผมอยากรู้ว่ามันจะมีแบบคันโบกคันเบ็ดอะไรขายอย่างนี้หรือเปล่าเนี่ยมันน่าจะมีนะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะมีหรือเปล่านะ และไอ้คันเบ็ดเนี่ยมันซื้อที่ไหนครับเนี่ย <laughs> อยากรู้เหมือนกันนะ General Store เนี่ยไม่มีนะผมเคยเข้าไปดูแล้วนะครับ ไม่น่าจะมีคันเบ็ดขายเนี่ยเราสามารถซื้อกระเป๋าแล้วด้วยนะครับแต่ว่าตังค์1,000เนี่ยขอเก็บไว้สักแป๊บนึงแล้วกัน <laughs> ตอนนี้แบบมีตังค์เยอะแล้วมันรู้สึกดีนะเดี๋ยวซื้อไปหมด1,000เหลือ45เหรียญเลยเหงาเลย นี่ปะรูปหัวใจ ไม่ใช่นี่มันคลินิกหรือเปล่าเนี่ยครับ คลินิกจริงๆด้วยนะครับอ๋อคือด็อกมาเชล คือคลินิกนะครับไม่น่าจะมีที่ตกปลาขายนะนี่ไม่น่าจะเกี่ยวกันเฮ้ยนี่ไงทุกคนมันมีท่าตกปลาด้วยนะตรงเนี้ยอย่างที่ผมบอกนะครับแต่ว่าจะเอาคันเบ็ดมาจากไหนล่ะเนี่ย ร้านนี้ปะอันนี้มันเป็นร้านปรุงยานะไม่รู้มันขายอะไรอ๋อเป็นร้านด็อกเตอร์ของเรานะครับ อีกแล้วเหรอด็อกเตอร์ <laughs> เราเมื่อวานด็อกเตอร์เนี่ยให้ slime สีแดงมานะครับผม ด็อกเตอร์วันนี้ไม่ให้อะไรครับทุกคน เจอผู้คนมากมายนะครับที่เข้ามาเรียกว่าสนใจเรื่องของส slime กับคุณลุงของเราเรียกว่าน่าจะสนใจเรื่อง Planimals นะครับเฮ้ย ไอ้เจ้าตัวน้อยนี่น่าจะเป็น Planimals วะ โอ้โหน่ารักจะจัดเลยเฮ้ยหรือว่าลูกเขาวะ <laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเป็นลูกของเจษแล้วก็ ดอทนั่นเองนะครับโอเคเราไปดีกว่า อ๋อเราสามารถปลดล็อกถ้ำได้ด้วยนะครับใช้ 1,500 เหรียญโอเค สามารถปลดล็อกได้หมดเลยครับทางที่มันตันอยู่ซ้ายขวานะ อ๋อทุกคนผมรู้แล้วนะครับว่าเราจะไปซื้อ ที่ตกปลาได้จากไหนอ่ะผมรู้แล้วแต่ทีนี้เนี่ยเราต้องจ่ายค่าผ่านทางก่อนแล้วทุกคน <laughs> มันคือทางนั้นแหละนะครับ ไอทางที่มันไปทางร้านอาหารนะ ทางซ้ายอ่ะมันต้องจ่ายตังถึง 1,500 เลยนะ กว่าที่จะไปหาโซนตกปลาได้นะครับทางซ้ายเนี่ย นี่ฮะเดี๋ยวผมพาไปดูแล้วกัน ต้องเก็บตังค์ให้ได้ 1,500 นะเพื่อที่จะผ่านทางไปเนี่ย โอเคเดี๋ยวเรามีเป้าหมายในชีวิตแล้ววันนี้เราจะรีบกลับบ้าน แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปฟาร์มมุ้งฟาร์มไม้ฟาร์มหินเพื่อทำการขาย น่าจะดีนะครับน่าจะดี บอกว่าดีกว่าอยู่แบบเปื่อยแน่นอนอ่ะจัดปะ เอาล่ะครับการเรียกว่าฟาร์มของต่างๆในบ้านเนี่ยมันค่อนข้างที่จะใช้ stamina เยอะนะแต่ว่าเราก็ต้องขุดอะทุกคนเราต้องทำการเก็บตังค์นะน่าใช้เวลาประมาณ2วันนะกว่าจะได้ 1,500 นะครับ ไม่รู้ว่า stamina หมดวันนี้จะได้ตังค์สักเท่าไหร่เนี่ยอ่ะเดี๋ยวลองตีสักนิดนึงแล้วกันเพิ่มเลเวลด้วยนะครับเพื่อจะได้ปลดล็อกของ craft ต่างๆตอนนี้เรา เพิ่มเลเวลมา2เลเวลนะเราได้ของ craft ก็คือรั้วอันนี้ครับน่ารักน่ารักแล้วก็เป็นกล่องเก็บของในบ้านนะเอาไว้เก็บสเบียงที่ผมเรียกว่าเก็บได้มาพวกอาหารในพวกนี้อ่ะ โชว์วางเลย วางเลย โอเควางเรียบร้อยถึงเวลานอนข้ามวันครับ ตื่นมาพรุ่งนี้เนี่ยมันจะเป็นใบกี่แฉกนะวันนี้3แฉกใช่ไหม พรุ่งนี้ก็ขอให้มันเติบโตมากกว่านี้นะอยากจะได้เห็น Planimals นะครับ เอาละครับผ่านไป1วันได้อีก225เหรียญครับบอกแล้วว่าได้น้อยนะตอนนี้ได้มาเป็น 1,270 เหรียญแล้วครับวันนี้น่าจะครบนะ เฮ้ยมีสคริปต์ด้วยเดี๋ยวนะคืออะไรอ่ะโอเคคุณลุงมาหาเหรอ มีเรื่องอะไรอ่ะอุ้ยคุณลุงเอาสลามสีแดงมาด้วยเหรอเนี่ยสลามเนี่ยมันไม่เคยหลุดออกมาจาก dungeon มาก่อนเลยนะเอ้าชิบหายแล้ว คุณลุงไปทำอะไรมาเนี่ยทำสลามหลุดจาก dungeon เฉยเลยเอ้าโอเค สงสัย dungeon น่าจะเปิดในเร็วๆนี้เลยครับถ้าดูจากทรงนี้นะโอเคเรียบร้อยแสดงว่าตอนนี้ dungeon น่าจะเปิดแล้วนะครับผมเมื่อกี้เห็นคุณลุงเขาบอกมาเฮ้ยแล้วเดี๋ยวนะข้างหลังเรามี Planimals แล้วนะครับเฮ้ยนี่คือลูกชายของเราเหรอดูซิว่าชื่ออะไร อ๋อมันคือชื่อเมล็ดที่เราเพาะมานะครับ มีเลือดอยู่50นะ แล้วก็ EXP ต้องเก็บเอาแสดงว่านะตรงนี้เนี่ยคงจะต้องพามันไปฟาร์มใช่ไหมแล้วมันต้องกินอาหารหรือเปล่าดูซิมันกินยังไงเนี่ยอยากรู้เหมือนกัน restore 50 stamina อ๋อหมายถึงอันนี้คือเรากินน่าจะเพิ่ม stamina เราเองไม่น่าจะเกี่ยวนะ แล้วน้องของเราอ่ะลูกของเราไม่ต้องกินเหรอเอาแล้วต้นของเราเป็น4ใบแล้วแสดงว่าอันนี้เนี่ยคุณลุงเนี่ยเอามาให้เรานะเมื่อกี้ แต่ว่า Planimals ของเรายังไม่เติบโตนะทุกคนนะโอเคเอาล่ะทุกคนเรามีมีดดาบเข้ามาแล้วนะครับแสดงว่า dungeon เราเปิดแล้วแน่นอนถ้าเกิดได้ดาบมาโอเคไปละคุณลุงให้อาวุธเรามาแล้วเดี๋ยวเราเดินไปเข้า dungeon กันก่อน เรามีเจ้า Planimals นะครับตามติดชีวิตเรา1ตัวนะอันนี้น่าเป็นของคุณลุงหรือเปล่า เมื่อกี้ลุงวิ่งหน้าตาตื่นมาเลยบอกว่าเฮ้ยไอ้สลามเดี๋ยวมันไม่เคยหลุดออกมาจาก dungeon มาก่อนเลยนะ <laughs> เรียกว่าหน้าตาเลิ่กลั่กเลยครับทุกคนไหนดูซิ dungeon มันเปิดแล้วหรือยังคุณลุงเอาล่ะคุณลุงมายืนรออยู่แล้ว <laughs> สวัสดีคุณลุง sorry boss มันสามารถเข้าไปได้แต่ตอนกลางคืนเนี่ยนะเอ้าตอนเช้าก็เข้าไม่ได้แล้วเราจะดูยังไงเอ่ยว่าตอนกลางคืนหรือตอนเช้ามันสามารถดูเวลาได้หรือเปล่า ช่วงเวลายามค่ำคืนนะ โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวเรากลับไปทำงานก่อนครับแสดงว่าใน dungeon เนี่ยมันเปิดตอนกลางคืนนะครับก็ถือโอกาสนี้ในการเก็บเงินก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวพัก stamina สักแป๊บหนึ่ง รู้สึกว่าของจะเต็ม <laughs> ตอนนี้เริ่มเห็นความสำคัญของกระเป๋าแล้วครับทุกคนแต่ไม่เป็นไรเรามี เรียกว่ากล่องอยู่ที่บ้านนะครับเอาของมาเก็บก่อนก็ได้นะครับนี่ของเต็มเลย เอาของทุกอย่างเก็บไว้ก่อนนะครับแล้วก็ยกเว้น ดาบที่เราจะต้องติดไป dungeon คืนนี้นะฮะ เอาเลยครับเรียบร้อยเลเวล3เราปลดล็อกแล้วนะครับผมเรารู้สึกว่าจะปลดล็อกการสร้างอะไรเพิ่มเอ่ย น่าจะเป็นพื้นนะครับสร้างพื้นในฟาร์มได้แล้วนะครับเฮ้ยสวยนะเดี๋ยวนะเราใช้อะไรในการสร้างน่าจะเป็นไม้ปะ ใช้ไม้1อันในการสร้างนะครับโอเคเดี๋ยวผมเก็บหินไปขายแล้วกันนะครับวันนี้ ยังมีเวลาอีกนิดนึงครับอ๋อนะตรงนี้เนี่ยมันสามารถที่จะเลือกได้นะครับว่าเราจะตื่นในช่วงไหนนะเฮ้ยเดี๋ยวนะเราตื่นสักช่วงเย็นไหมเพราะว่าตอนคืนเราต้องไปเข้า dungeon นะครับตื่นช่วงเย็นแล้วกันครับโอเคมีหิ่งห้อยแล้วนะครับแสดงว่า dungeon น่าจะเปิดแล้วไหมป่านนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะเดี๋ยวผมลองเดินไปดูสำรวจก่อนนะเขาบอกว่าเปิดตอนกลางคืนนะแต่ตอนนี้มันคือเย็นเกือบจะกลางคืนแล้วนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่ามันถือว่าเป็นกลางคืนแล้วหรือยังนะเดี๋ยวขอเดินไปสำรวจดูก่อนถ้าเกิดยังไม่เปิดเนี่ยเดี๋ยวเราก็กลับมานอนอีกสักหนึ่งงีบแล้วกันโอเครี stamina สัก50ครับโอ้โหรี stamina นิดเดียวเอง <laughs> รี stamina ทำไมวะเนี่ยแค่นั้นนะอ่ะจัดไปคุณลุงระวังตัวด้วยนะที่นี่นะ big boss มันอันตรายนะโอเคจัดไปครับคุณลุงไปละเข้า dungeon ครั้งแรกครับผมเลเวล1ไหนคือ slime เดินไปทางซ้ายแล้วกัน ชวบโอ้โหตัวอะไรอะลูกกระตาเบลเลอร์เลยเฮ้ยเดี๋ยวนะอันนี้คือเพชรพลอยอะไรอะอันนี้คือน่าสนใจกว่าเอ้ยแป๊บหนึ่ง ไอ้เจ้าตัวนั้นมันมาแล้วลูกกระตาตัวเบลเลอร์เลย ฟันมันอะ อะไรอะมี cutscene อ๋อมันใช้ลูกเราต่อสู้นะครับ เอาทำไงอะต่อสู้ไงอะสแลม โบะสักทีหนึ่งลูกกระตา-6ครับ โอ้โหมันตีกลับนะครับ-6สแลมต่อเลยเพื่อน ลบทีเลือดมันเหลือน้อยกว่าเรานะเลือดเรา50ยังไงเราก็ชนะแน่นอนครับ อ๋อคือลง dungeon เนี่ยเราใช้ Planimals ในการต่อสู้ใช่ไหม กระทืบมันลูกจ๋าโบอีกหนึ่งที <laughs> ผมเกลียดลูกกระตามันมากเลย สแลมมันโบอีกทีเดียวมันตายแล้วเพื่อน เอื้อ ยังไง โบเรียบร้อยครับแม่ลูกเราเก่ง level up สินะ ครึ่งหลอดเลย สวยอ๋อคือเราไม่ต้องต่อสู้เองนะครับเรียกว่าเราใช้ลูกเราต่อสู้แต่ต้องคำนึงด้วยนะว่าตอนนี้ลูกเราเนี่ยเลือดไม่ได้เต็มนะครับทุกคนนี่ไง จะต่อสู้อีกครั้งนี่ก็ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่าแต่ว่าในชั้นแรกเนี่ยก็จะมีพวกแร่นะครับเนี่ยอุ๊ยแสดงว่าพวกนี้น่าจะขายได้ตังค์ค่อนข้างดีนะพวกทองหรือเปล่าเนี่ยนี่เลยตอนนี้คุณค้นพบโกหรือว่าทองเรียบร้อยนะครับมันสามารถเอาไป craft advanced item ได้นะครับก็น่าจะเป็น pickaxe ที่ดีขึ้นอะไรอย่างนี้ปะแล้วก็มันสามารถหาได้แต่ใน dungeon นะครับโอเคมันเป็นของมีค่าละสินะเราเก็บของมีค่าไปก่อนแล้วกันตอนนี้ energy เราเหลืออยู่แล้วก็พอที่จะเก็บของเล็กน้อย เอาทองไปก่อนผมว่าทองน่าจะสำคัญนะ ไอ้สีขาวๆน่าจะเป็น silver ป่ะหรือว่าอะไรสักอย่างเดี๋ยวลองไปตีดูแล้วกัน อ่ะเรียบร้อย มันต้องตีประมาณ3ทีอ่ะใช้ stamina ค่อนข้างเยอะนะครับ2อันนี้คืออะไรอ่ะ iron โอเคแสดงว่า iron นี่แหละเอาไป craft อาวุธได้นะครับ น่าจะเป็นพวก pickaxe ดีๆขึ้นไหมน่าจะใช่แหละ โอเคพวกหินพวกนี้นะไม่ต้องเก็บหรอกเพราะว่าที่บ้านเราก็มีเฮ้ยแต่ว่าอันนี้มันแดงแรงฤทธิ์อะผมว่าอันนี้เนี่ยมันต้องตีหลายทีแน่เลยทุกคน1ที2ทีเอ้ยได้แล้วทุกคนมันคืออะไรอะ red crystal นะครับ เป็นคริสตัลลึกลับนะครับเอาไป craft slime แล้วก็ หรือว่าจะเป็น super slime ก็ได้นะครับเอ้าโอเคนะจ๊ะเรียบร้อย ใช้ stamina ให้คุ้มครับก่อนจะกลับบ้านโช โช โชเรียบร้อยโอเคกลับบ้านกันดีกว่าทุกคนโดนบีบบังคับให้กลับบ้านนะเพราะว่า energy เราหมดแล้วนะครับน่าเศร้าจริงๆแต่ก็ถือว่า มาตอนช่วงพลบค่ำตรงนี้เนี่ย dungeon ก็จะเปิดนะแต่ว่าตอนเช้าเนี่ย ก็ไม่น่าจะเปิดนะครับ ไอ้พวกทองเนี่ยผมว่าน่าจะขายได้ตังค์เยอะเลยแหละนะครับคงไม่ใช่ถูกๆแน่นอนเนี่ยอุตส่าห์เข้า dungeon มาแล้วนะเดี๋ยวลองเอาไปขายดูแต่เขาบอกว่ามันเอาไป craft ได้นะทุกคนเนี่ยเขาบอกว่าเป็น material ที่เอาไปทำการสร้าง item ต่างๆในฟาร์ม หรือไม่ก็อันนี้เนี่ยเอาไป craft ของต่างๆในฟาร์มที่เดียวกันนะมันน่าจะเป็น craft อาวุธแหละ เฮ้ยผมว่า Planimals พวกนี้เนี่ยของเราน่าจะโตแล้วป่ะทุกคน เอาละทุกคนเดี๋ยวผมจะลองขายดูอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันขายก่อนแล้วกัน มีของเยอะด้วยครับไอ red crystal เนี่ยผมจะเรียกมัน red gem ตลอดเลยเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็เหล็กอ่ะเก็บไว้ก่อนแล้วกัน เหล็กนี่น่าจะไปทำอุปกรณ์อะไรพวกนี้ได้แต่ว่าทอง เดี๋ยวค่อยไปหาใหม่แล้วกันนะครับโอเคเอ้ยขายให้หมดเลยแล้วกันนะเดี๋ยวค่อยไปหาใหม่อยากรู้ว่าราคามันอันละเท่าไหร่อ่ะ จัดไป เดี๋ยวไปนอนกันก่อนนะพรุ่งนี้ตื่นมาผมว่าลูกของเราน่าจะโตแล้วมั้งไม่รู้เหมือนกันเอาล่ะเรียบร้อย ทองขายได้อันละเท่าไหร่อ่ะ30 เหรียญได้หรอ3 4 12นะครับ <laughs> ไม่คุ้มนะคือมันก็ขายได้ราคาแพงแหละถ้าเทียบแบบ อัตราส่วนกับ66อันได้300แต่ว่า เอามาขายได้แต่มันน่าจะเอาไป craft ได้ด้วยนะถ้าเกิดสมมุติว่าเราเก็บทองมาเยอะๆเนี่ยก็อาจจะขายได้10อันก็ได้300แล้วนะอันนี้66อันถึงจะได้300คือราคามันก็แพงแหละขายได้เท่ากันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น iron หรือว่าทองนะขายได้เท่ากันเลยครับได้ตั้ง511นะครับวันที่6ผ่านไปเช้าแล้วเฮ้ยเดี๋ยวผมไปลุ้นก่อนว่า Planimals ผมโตหรือยังครับไป โอเคยังไม่โตว่ะแต่ก็เกือบโตนะครับเดี๋ยวเรารดน้ำก่อนไหม ชวบชวบชวบเฮ้ยแล้วแป๊บนึงนะแล้ว Planimals ลูกของเราอ๋อเลือดมันรีทุกวันเหมือนกันนะครับแสดงว่าเราก็ลง dungeon ต่อได้นะวันนี้โอเคเยี่ยมเลยแต่ก่อนอื่นเนี่ยรดน้ำให้กับ เรียกว่ามวลประชาผักของเราก่อน แต่ว่าน้ำรู้สึกว่าจะไม่พอแล้วสินะ ก็ถือว่าใช้ได้นะจริงๆแล้วเอาตรงนี้ออกได้ไหมเนี่ยผมสามารถตีออกได้ปะเฮ้ยเดี๋ยวมันกระโดดข้ามรูได้ด้วย <laughs> เท่จังอ่ะ ผมเอาตรงนี้ออกแล้วก็มาตรงนี้แทนแล้วกันเอ้ยตีได้ของคืนด้วยนะเยี่ยมเลยอ่ะ โชว์ ตรงนี้เราสามารถสร้างทางเดินได้นะทุกคนเดี๋ยวแวะมาสร้างทางเดินก่อน อย่างน้อยครับเราต้องทำให้บ้านเราสวยงาม สัก5อันก่อนแล้วกันนะครับดูซิว่ามันเป็นอย่างไรทางเดิน ชึบเอ้ย เฮ้ย ของดีนะครับเนี่ยสวยงาม โอเค แต่เสียอย่างคือตรงนี้มันน่าจะสร้างอะไรไม่ได้เลยนะครับสร้างได้แต่บนฟาร์มอย่างเดียวใช่ไหม เอาล่ะทุกคนเดี๋ยวเรามี 1,780 เหรียญนะครับเดี๋ยวเราไปเปิดทางด้านซ้ายแล้วกัน ผมเห็นฝรั่งเขาสามารถไปทางซ้ายได้เพื่อไปตกปลานะครับทุกคน 1,500 เก็บมาตั้งหลายวัน <laughs> ไปละเรียบร้อยอุ้ยเหลือ200แล้วไปละ ดูซิว่าทางซ้ายเปิดแมปใหม่ มีอะไรบ้างเอ่ย มีสะพานปลาแล้วแสดงว่าใช่มาถูกทางนะครับทุกคน มันต้องมี store หรือว่าร้านขายอะไรสักอย่างสิไม่งั้นมันจะเหงาๆนะ มีนี่ไงโอ้โหรูปปลาเบ้อเร่อเลย fishing ใช่เลย เรียกว่ามาถูกทางจัดๆนะครับ สวัสดี เอาล่ะทุกคนยอดเยี่ยมเลยเข้าไปดูซิว่าเขามีอะไรขายบ้างเอ่ยแปะ มี <laughs> Go Fishing Rod อัปเกรดนะครับ ต้องใช้10ทองนะครับที่เราเพิ่งขายไป4อันแล้วก็ใช้1 Basic Fishing นะครับเอาแล้ว Basic Fishing เนี่ยครับจากไหน เดี๋ยวขอเดินสำรวจตรงนี้ก่อนละกัน บรรยากาศมันดีเจอคนอีกแล้ว สวัสดีเจษเอ้าเจษนี่หว่าไม่ใช่ใครไกลเพื่อนของเรานั่นเอง เนี่ยตรงนี้น่าจะตกปลาได้นะครับ น่าจะใช่เลยอะแต่ว่าตอนนี้เราเอ้ยนี่ไง basic fishing นะครับโอ้นี่ไงโหนึกว่าต้องไปหา ไม่ต้อง craft นะครับใช้ได้เลยใช้ไงอะ เอ้ยจึ๊บจึง เอ้า ทำไม่เป็น <laughs> ขออีกทีแล้วกัน ดึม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 เอาได้มาแล้วหนึ่งตัวปลาอะไรอะปลาอะไรปลาอะไร แป๊บหนึ่งหนึ่งโอ้ยเดี๋ยวมันตกต่อเนื่องอ๋อตกไม่โดนชึบตกมั่วไปหมดอู้แล้วตกไม่ได้ stamina ลดฮวบเลยดึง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  โอเคโอเคโอเคดึง เรียบร้อยเอา เดี๋ยวนะ เก็บได้อะไรมามันจะเป็นก้อนดิน <laughs> ก้อนหิน ได้อะไรมาทุกคน <laughs> มันจะได้ของมาอันนี้คือ <laughs> ตกได้หิน เหลือเชื่อ ตกได้หินเหลือเชื่อ โอ้โหทิ้งเลย ได้ปลามานะครับเป็นบลูกิลขออีกสักทีแล้วกันนะครับเพื่อเรียกว่าวัดประสบการณ์ในการตกปลาผมว่าสะพานเนี้ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ปลามันชอบอีกสะพานนึงเชื่อผมสิ <laughs> ผมเรียนมาโบ๊ะ ต้องเล็งให้ดีๆครับไม่งั้นทุกการกดเนี่ยมันเสีย stamina บึ๋ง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  เอ้ยไม่โดนบึ๋งบึ๋งบึ๋งบึ๊บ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  โอเคได้อะไรอ่ะ ปลาสองตัวโอ้โหปลาเดียวกันเลยอ่ะ ดึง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 โอเคได้อะไร กูหยุดตกเลย กูหยุดตกเลยกูหยุดตกเลย กูได้หินอีกแล้ว โอ้เหลือเชื่อนะครับ ได้หินแล้วก็ขายหินตกได้ปลาเราก็ขายปลาอยากดูซิว่าปลาเนี่ยตัวละเท่าไหร่อะ ไม่รู้เหมือนกันนะครับขายไม่ได้หมดเลยแล้วกันนะครับหมั่นไส้ <laughs> รู้สึกว่าจะได้ของน้อยไม่ค่อยดีเท่าไหร่พักสักหนึ่งงีบนะครับมาสู่ช่วงกลางคืนได้ stamina มาน้อยเหลือเกินนะครับ ไม่มีของที่จะเพิ่ม stamina เลยมีอันนี้อยู่นะ honey pepper เพิ่มสักประมาณ52อันก็100ใช่ไหม52อัน100เพิ่มก็คือเพิ่มเหมือนจะเยอะนะครับ100แต่มันน้อยมากๆเลยแค่2จุดเอง มาสู่ช่วงกลางคืนเฮ้ยโอ้โห ลูกของเราเริ่มเหมือนจะมีแสงประกายเรืองรอง ได้เรื่องอยู่เอาล่ะทุกคนเราดูก่อนว่าตอนนี้เนี่ยเลือดของน้องเรา50เต็มแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะพาน้องของเราไป เรียกว่า level up กันหน่อยนะครับไปเข้า dungeon กันก่อนตัวนี้มีสีทองด้วยโอเคมีหินทองเดี๋ยวผมจะไปเลเวลต่อไปเลยละกัน เอ้ยโอ้โหงูตัวเบ้อเร่อเลยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหนี่มันงูฟ้าไม่ใช่งูเขียว ซัดหน้ามาเลยละกันทุกคนโบเอาล่ะเลือด25โอ้ยโดนต่อยไปหนึ่งทีกระทืบมันลูกโบโอเค จัดไป เรียกว่าต่อสู้กันแบบดูเดือดจัดๆก็มาดิครับไอ้งู โบหนึ่งทีอุ้ยโดนทีละ6ถ้าเป็นทีละ6อย่างนี้เราก็ชนะสิว่าเลือดเรา50อีกทีนึงมึงตายแน่นอนอีกทีนึงมึงเตี้ยง งี้โดนไปดิ อุ้ยมันมีเพิ่มเลือดวัด อะไรวะเนี่ย เพิ่มเลือดเหรอตายซะนี่ไง XP เพิ่มแล้วด้วยครับเวล2เย่ลูกชายฉันเลเวล2แล้ว green crystal อีกแล้วเหรออ๋อคริสตัลมันมีทั้ง green crystal แล้วก็ red crystal แสดงว่าต้องมีสีฟ้าอีกอันน่ะสินะผมว่ามันน่าจะเหมือนสีของ slime ปะ จริงๆแล้วผมอยากจะมาตอนเช้านะคือตอนที่เราตื่นนอนแบบ stamina แบบล้นๆนะครับ มาเก็บของใน dungeon น่ะ แต่ว่ามัน ไม่ให้เรามาเฉยเลย อ๋อเดี๋ยวนะเดินทางซ้ายไปเลเวล3หรือเปล่าขอไปดูแป๊บหนึ่งชวบอุ๊ย อีหนูผี แป๊บหนึ่งเลือดเราเหลือเท่าไหร่อ่ะ52เต็มเอาดิซัดอีกทีละกันนี่ไง gem สีฟ้าที่ผมบอกไปงัดหน้ามันเลยลูก โบเอาละมาผมว่าไหว แบะหนึ่งทีไอ้หนูผี อุ้ย มี skill อะไรอ่ะตกใจหมด เอ้ยอันนี้คือปลดล็อกปะเนี่ย ปลดล็อกหรือเปล่า เลเวล3เหรอโอเคได้เลยเดี๋ยวเก็บเวลให้ลูกก่อน ไอ้เพิ่มเลือดด้วยขี้โกง <laughs> ทำไมตัวเราไม่มีเพิ่มเลือดนี่เตะไปเอ้า แล้วทำไมหนูผีมันเพิ่มเลือดสู้มันไม่ต่อยเราโบ๊ะไปดีมาเพิ่มเลือดสู้ปะ มันตีกลับว่ะ ทีนี้มันตายแล้วแน่นอนสลบเหือดเรียบร้อย level up เลย ไม่น่าจะถึงเลเวล3นะน่าจะตันอยู่นี่ไงไม่ถึงเลเวล3ที skill ก็ไม่ปลดล็อกผมว่าน่าจะสู้อีกตัวหนึ่งได้นะ40เนี่ยโอ้ยนี่ตัวอะไรอ่ะเอาอีกสักตัวหนึ่งละกันโจ๊ะเลือด25โอ้สบายยังไงเราก็ชนะเพราะเลือดเราเยอะกว่าโบ๊ะไปอีกหนึ่งที ถ้าไม่เพิ่มเลือดมึงตายนะเพื่อนนะ ตายโจ๊ะอ้าวยังเหลือหนึ่ง ยังจะต่อยเราอีกเนาะ โจ๊ะเรียบร้อยตายเลเวล3แล้ว เย่ น่าจะปลดล็อก skill แล้วนะครับโอเคแต่ว่าน่าจะต่อสู้ไม่ไหวแล้ว โอเคเดี๋ยว part หน้าเรารีบกลับมาลง dungeon กันรัวๆนะรอไอ้เจ้า Planimals ที่บ้านเราเติบโตด้วยเผื่อจะเอามาตั้ง2ตัวไม่รู้มันเอามากี่ตัวได้นะอาจจะเอามาได้แค่ตัวเดียวหรือเปล่าแล้วก็เดี๋ยวเราจะเก็บทองให้ได้เยอะๆนะครับเพื่อไปแลกไอ้เป็ดตกปลาสีทองน่าจะมีประโยชน์ดีครับผมเอาล่ะทุกคนก็เดี๋ยวเรากลับบ้านนะครับก็เดี๋ยว part นี้ขอพักไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับเกม Monster Harvest นะครับผมใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับผมรับชมให้มีความสุขครับสนุกกับการเล่นเกมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายฟู